นั่งทำงานนานๆก็เป็นแบบนี้ อาการปวดทิ้งไว้นานไม่ดีแน่ บรรเทาด้วยแอมเมลโยโกโยโกตัวยาชนิดน้ำใช้ง่ายซึมสู่ผิวคลายปวด
แอนเมลโยโกโยโกขวดนึงค่ะ
แอมเมลโยโกโยโกตัวยาชนิดน้ำคลายปวด
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มเอ็มสตรอม คาชายแชมพูล้างรถ
สวัสดีครับได้เวลาของข่าวนอกลู่นะครับนอกลู่ข่าวแรกเดินทางล่องใต้ไปที่จังหวัดปัตตานีครับ ไปที่หน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 22 ที่เนี่ยครับทหารพรานท่านหนึ่งนะครับไปซื้อลิงของชาวบ้านมาเลี้ยงในราคา 1,000 บาท ก็เลี้ยงไว้เป็นสัตว์เลี้ยงให้เพลิดเพลินใจเหมือนเลี้ยงสุนัขนะครับ ตั้งชื่อลิงตัวนี้ว่าแตงโมครับ ลิงแตงโมนั้น มีเพื่อนเป็นแมวครับเนี่ยครับ แมวอยู่มาก่อนนะครับชื่อสมศรีเพศเมีย ดูนะครับแตงโมนั้นรักสมศรีมากครับบางทีสมศรีก็รำคาญอยากจะไปก็ไปไม่ได้ดึงเอาไว้ยึดเอาไว้อย่างเงี้ยครับหาเห็บหาหมัดให้ ทั้งที่สมศรีก็อยากจะบอกว่าฉันเองนั้นไม่มีเห็บไม่มีหมัด และบางจังหวะครับอยากจะหนีไปจริงๆหนีไม่ออกครับเพราะว่าแตงโมนั้นนั่งทับซะแล้วครับ แตงโมคงเห็นคนมีตุ๊กตาเฟอร์บี้คงอยากจะมีบ้างครับ ล่องใต้ไปที่อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ไปที่วัดยูงทองครับทางจังหวัดนั้น จัดงานใหญ่ยกช่อฟ้าอุโบสถวัดยูงทองครับ มีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดคุณกฤตพงษ์คงแข็งเป็นประธาน เนี่ยครับ ยกช่อฟ้าขึ้นไปแล้ว งานใหญ่แบบนี้ครับชาวบ้านก็เลยทำบุญด้วยครับ จัดผ้าป่ามาทอดที่วัดนี้ครับ ดูนะครับหลังจากยกช่อฟ้าแล้วขบวนผ้าป่าก็เดินทางมา ตามกำหนดการเดิมนั้นตั้งใจว่าจะวนรอบโบสถ์นะครับ3 รอบ แต่ปรากฏว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาฝนตกหนัก ดูนะครับน้ำขังเฉอะแฉะไปหมดครับ เดินก็ลำบากมากต้องซิกแซกต้องอ้อม เสียเวลาจริงๆครับ หัวหน้าขบวนผ้าป่าเห็นว่าถ้าเดินรอบโบสถ์3 รอบนี่สงสัยว่าไม่ทันพระฉันเพลแน่นอน ก็เลยน้อมจิตว่าขอวนรอบเดียวก็แล้วกันแต่ให้เปรียบเสมือนว่าวน3 รอบเพื่อว่าพระจะได้ฉันเพลได้ ก็เป็นการวนแบบฉบับย่อครับส่งท้ายเดินทางไปที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับไปดูส้วมนะครับที่ได้รับการยกย่องจากกระทรวงสาธารณสุขครับว่าเป็นสุดยอดส้วมสะอาดของจังหวัดเชียงใหม่ประจำปีนี้ครับ เนี่ยครับส้วมวัดท่าใหม่อีกครับ ดูข้างนอกนะครับมายังกระสวนสาธารณะทีเดียวครับ ข้างในครับสะอาดสะอ้านและทันสมัยมากครับ มีอ่างล้างหน้าล้างมือ ล้างเสร็จแล้วครับมีเครื่องเป่าร้อนนะครับให้มือแห้ง
ยังไม่มีเลยอ่ะ
ติดเครื่องปรับอากาศครับติดแอร์ครับ
นู่นไปหมดแล้วอ่ะ
และดูห้องน้ำครับมีทั้งหมด13ห้อง12ห้องแรกนั้นเป็นห้องตามปีเกิดครับ เกิดปีชวดก็เข้าห้องปีชวดฉลูก็เข้าฉลูจนกระทั่งถึงปีกุลนะครับ และห้องที่13เป็นห้อง VIP ครับ VIP นี่ไม่ได้หมายถึงว่าเป็นแขกผู้ใหญ่แขกพิเศษนะครับแต่หมายถึงคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่จำปีเกิดของตัวเองไม่ได้ครับก็ให้มาเข้าห้อง VIP ดูแต่ละห้องครับมีชักโครกอย่างดีกระดาษชำระสายชำระ น้ำยาปรับกลิ่นโอ้สารพัดครับ เป็นสุดยอดส้วมสะอาดแล้วก็สะดวกสบายชาวบ้านบอกว่ามาที่นี่เรียกว่ามาส้วมลอยฟ้าเพราะว่ามาปลดทุกข์แล้วเหมือนขึ้นสวรรค์จริงๆ
นะอันว่าความหมายของห้องน้ำลอยฟ้าก็คือพอเข้ามาก็เหมือน ขึ้นสวรรค์อะอะไรประมาณเนี้ยค่ะแล้วมัน
ดูจากภาพแล้วก็จะเห็นนะครับว่าสะอาดสะอ้านสวยงามทั่วบริเวณวัดจริงๆครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับข่าวนอกลู่
ผมว่า ความสุข เริ่มจากได้ทำในสิ่งที่เรารัก ได้ลงมือเอง ใส่ใจในรายละเอียด ก็เหมือนกับเนสกาแฟเรดครับ ที่ผมเลือกชงในแบบที่ผมชอบ กับกลิ่นหอมๆ รสชาติเข้มๆ ของกาแฟแท้ๆ นี่แหละ คุณค่าของความสุขที่เราสร้างเอง เนสกาแฟเรดครับ ความสุขที่เราสร้างเอง
Nestle, good food, good life.
เคยไหม บำรุงแค่ไหนผิวก็ยังไม่ได้ดั่งใจ นั่นเป็นเพราะผิวขาดน้ำ Neutrogena Hydro Boost Water Gel ขั้นตอนสำคัญที่ขาดไม่ได้ เติมความชุ่มชื่น ผิวอิ่มน้ำตลอด 24 ชั่วโมง จึงพร้อมรับการบำรุงได้เต็มที่
ผิวดูเนียนใส สุขภาพดีจริง ต้องไม่ทิ้งขั้นตอนสำคัญ
Neutrogena